สวัสดีมวลสมาชิกไลออนสากลทุกคน วันพรุ่งนี้แล้วคือวันที่ เก้า มิถุนาที่พวกเราทุกคนจะมีโอกาสดีได้ต้อนรับการมาเยือนของประธานมูลนิธิไลออนสากล เราจะมีการฟังสัมมนาพิเศษที่โรงแรมมนเทียนริเวอร์ไซด์เวลาจะเริ่มต้นตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาช่วงนี้จะเป็นช่วงของการลงทะเบียนและเตรียมความพร้อมก่อนที่จะรับฟังการสัมมนา และช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีที่สำคัญสำหรับพวกเราที่จะได้มีโอกาสฟังถึงความประทับใจและความรู้สึกของประธานมูลนิธิไลออนสากลที่ท่านได้ดำรงตำแหน่ง และเมื่อท่านมีคำถามแน่นอนประธานมูลนิธิไลออนสากลจะเป็นผู้ตอบในสิ่งที่ท่านยังสงสัยอยู่ และหลังจากนั้นจะเป็นพิธีการมอบโล่และประกาศเกียรติคุณให้กับผู้ประสานงานฝ่าย แอล ซี เอฟ ทุกภาค และช่วงระยะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีพวกเราจะมาเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเข้าร่วมงานเลี้ยงมื้อค่ำอีกครั้งหนึ่ง การเลี้ยงมื้อค่ำจะเริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีจากไลออนร้อยเอกขจิตหับพนานนท์ผู้ที่เคยเป็นนายกโลกของไทยคนเดียว ได้กล่าวเปิดตัวประธานมูลนิธิไลออนสากลอย่างเป็นทางการ และหลังจากนั้นประธานมูลนิธิไลออนสากลจะกล่าวสุนทรพจน์ให้เราฟังอีกครั้งหนึ่ง และท่านเองจะมอบโล่เมลวินจอห์นแฟโรให้กับผู้ที่สนับสนุนในกิจกรรมของไลออนสากล และเราจะมีการถ่ายรูปร่วมกับประธานมูลนิธิไลออนสากลตามลำดับโปรโตคอลที่กำหนดไว้ในงานนั่นเอง และที่สำคัญนะครับในค่ำคืนนี้ทุกคนนะครับขอให้ท่านใส่สูทสโมสรเข้าร่วมงานทั้งการสัมมนาและการทานอาหารมื้อค่ำเพื่อที่จะได้เป็นรูปแบบที่มีความพร้อมเหมือนกันทั้งหมด ขออนุญาตเชิญท่านเข้าร่วมงานให้ตรงเวลานะครับ เพื่อที่ท่านเองจะไม่เสียผลประโยชน์ในการรับข้อมูลดีๆจากประธานมูลนิธิไลออนสากลทุกคนสวัสดี